Garmin VivoActive สาม นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยกลับมาชาร์จไฟเข้าได้ตามปกติ เปิดเครื่องได้ตามปกตินะครับ นี่นะครับ สายชาร์จของลูกค้านะครับที่ส่งมาก็สามารถชาร์จไฟได้ตามปกติกินกระแสไฟชาร์จนะครับ ตอนนี้ชาร์จไฟ เข้าที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติวางไว้ที่บนมือนะครับ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้การ touch screen ก็สามารถที่จะ touch screen ได้ตามปกติ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ เลือกหน้าจอที่จะแสดงผลนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปที่หน้า กิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเริ่มนะครับ ให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ เดี๋ยววางใหม่นะครับ การวางอาจจะนี่นะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ทำวัดค่าได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ แสงสีเขียวของเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ กดหยุดนะครับ กิจกรรมนะครับ ทิ้งนะครับ discard นะครับ ต่อสายชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะต่อสายชาร์จให้ดูนะครับ นี่นะครับ ต่อสายชาร์จ ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ การกินกระแสไฟชาร์จ ก็ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ